สวัสดีครับ ร้อยแปด Story จะพาทุกท่านไปชม เก้าแฟนตัวจริงของนักแสดงในละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี เล่นดีขนาดนี้แฟนตัวจริงจะสวยจะหล่อกันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างหนุ่มณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ผู้รับบทพลเดชในเรื่อง ที่เจ้าตัวนั้นก็มีภรรยาสาวคนสวย นามว่านาน่าธัญญา ที่เพิ่งจะจูงมือกันสละโสดไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี หกสอง ที่ผ่านมานั่นเอง มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มโย่ง อาร์มแชร์ ผู้รับบทพี่ลิพี่ชายของพระเอกในเรื่อง สำหรับหนุ่มโย่งนั้นเขาก็มีภรรยาสาวคนสวยที่อยู่เคียงข้างกันมานานถึง แปด ปี นามว่าก้อยวิไลลักษณ์นั่นเองครับ ต่อกันที่นักแสดงสาวคนสวยอย่างสายไหมมณีรัตน์ผู้รับบทม่นในเรื่อง สำหรับสาวคนนี้นั้นเธอก็เพิ่งจะสละโสดไปเมื่อปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมา กับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจนามว่าหยางหยางธีรคุปธรรมมณีวงศ์ทายาทผู้นำเข้ารถหรู ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องซันซันนั่นเอง ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มมิกบรมวุฒิผู้รับบทคุณชาติในเรื่อง สำหรับหนุ่มมิกนั้นไม่มีใครไม่รู้จักภรรยาคนสวยของเขา นั่นก็คือนางเอกสาวเบนซ์พรชิตานั่นเอง ซึ่งปัจจุบันหนุ่มมิกนั้นก็เตรียมเป็นคุณพ่อลูกสามอีกด้วยนั่นเองครับ ไปต่อกันที่นักแสดงสาวคนเก่งอย่างหมอเจี๊ยบลลนา ผู้รับบทกั้งในเรื่อง ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีหวานใจตัวจริง นามว่าสาวเดียนั่นเองครับ มาต่อกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างก้อยรัชวิน ผู้รับบทยาดาในเรื่อง สำหรับสาวก้อยนั้นก็ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักหวานใจตัวจริงของเขา ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ตูนบอดี้สแลมของเรานั่นเองครับ มาที่นักแสดงหนุ่มโบธนากร ผู้รับบทพี่ตูนในเรื่อง สำหรับหนุ่มคนนี้นั้นเจ้าตัวก็มีภรรยาสาวคนสวย นามว่าพิมพ์ พิมพักชยา แถมทั้งคู่นั้นยังมีโซ่ทองคล้องใจที่แสนจะน่ารักด้วยกันอีกหนึ่งคน ชื่อว่าน้องมิตานั่นเองครับ ต่อกันที่นางเอกของเรื่องอย่างสาวมิวนิษฐาผู้รับบทเมยในเรื่องนี้สำหรับนางเอกของเรื่องเธอเองนั้นก็มีหวานใจตัวจริงอย่างไฮโซเซนทราพุทธที่เพิ่งจะสละโสดไปเมื่อต้นปีหกสามที่ผ่านมานี้เอง ปิดท้ายกันที่พระเอกของเรื่องนี้อย่างหนุ่มหมากปริญผู้รับบทพี่เทียในเรื่องสำหรับหวานใจตัวจริงของพระเอกในเรื่องนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคู่รัก เอ็ม เค หมากปริญและนางเอกสาวคิมมี่คิมเบอร์รี่คู่รักที่ใครหลายคนนั้นก็ต่างเชียร์ให้แต่งงานกันสักที ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ